สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Driven Dream วันนี้เราจะมาพูดถึง SUV รุ่นยอดนิยมที่สร้างกระแสใน segment Compact อย่างแท้จริง นั่นคือ Toyota Corolla Cross 2025 ครับ Corolla Cross 2025 ถูกปรับโฉมให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น หรูหรายิ่งขึ้น และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ไฟหน้าเลดคมชัดพร้อม DRL ที่ดูพรีเมียมกระจังหน้าใหม่ดีไซน์โฉบเฉี่ยว และขอบโครเมียมเพิ่มความหรูด้านข้างมีเส้นสายตัวถังที่พลิ้วไหว ล้ออัลลอย flat fit และราวหลังคา Roof Rail ที่ดูสปอร์ตส่วนด้านหลังติดตั้งไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และฝาท้ายเรียบสะอาดมอบภาพลักษณ์ทันสมัยครบจบในคันเดียว ภายในห้องโดยสารของ Corolla Cross 2025 นั้นจัดเต็มความสะดวกสบายและเทคโนโลยี 9 นิ้วทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัล 7 นิ้วช่วยให้ข้อมูลชัดเจนพื้นที่ห้องโดยสารกว้าง Dual Zone Climate Control ระบบชาร์จไร้สาย Panoramic Sunroof และเบาะหนังพรีเมียมช่วยให้ทุกการเดินทางหรูหราและสบายยิ่งขึ้น สมรรถนะเลือกได้ระหว่างเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรไฮบริดให้กำลังรวม 138 แรงม้า แรงบิด 142 นิวตันเมตร พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยประหยัดน้ำมัน 20-22 กิโลเมตร ลิตร หรือจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรให้กำลัง 170 แรงม้า แรงบิด 203 นิวตันเมตร ทั้ง 2 รุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT 8 สปีดให้การขับขี่นุ่มนวลและต่อเนื่อง ด้านความปลอดภัย Corolla Cross 2025 ติดตั้งถุงลมนิรภัย 7 จุด ABS บวก EBD ระบบควบคุมการทรงตัว Traction Control Hill Hold Assist กล้องมองภาพรอบทิศทาง และเซ็นเซอร์ถอยจอดนอกจากนี้ยังมาพร้อม Toyota Safety Sense ที่มีระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keep Assist ระบบป้องกันก่อนการชน Pre-Collision System และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ราคาเปิดตัวในไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 1.7 ล้านบาทถึง 2.3 ล้านบาท ขึ้นกับรุ่นและออปชั่นต่างๆ เตรียมพบกับ Toyota Corolla Cross 2025 ได้ที่โชว์รูม Toyota ใกล้บ้านคุณเร็วๆนี้ เพื่อนๆคิดว่า Toyota Corolla Cross 2025 จะเป็น SUV คันโปรดของคุณหรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราได้เลยว่า yes หรือ no ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Driven Dream เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ